แล้ว ถ้าเลิกงานแล้วพี่ก็ทำความสะอาด รูปลั๊กด้วยนะครับ เพื่อ ได้ทนในการใช้งาน การ arc การ spark ได้ครับ ถ้ามันสกปรก อันดับแรก มันจะนำไฟไม่ค่อยดีสองคือจะทำให้ ช็อตที่ปลั๊ก ตัวลำครับได้ด้วย อีกทางหนึ่งครับสำลีปั่นชุบทินเนอร์ ชุบมันหมาด แล้วก็ปั่นทำความสะอาด ถ้าไม่ค่อยได้ ทำความสะอาดมันจะดำ เกิดจากคราบน้ำยาแล้วก็สิ่งสกปรกทั่วไป จะทำให้ไฟมันเดินไม่สะดวก ตอนนี้เสร็จแล้ว แล้ว มาดูที่ แล้วก็ทำที่ลำด้วยนะ ปลั๊กตัวผู้อันนี้ผม เอาออกมาผ่าออกมาเพื่อ จะแนะนำวิธีการเช็ดถ้าอยู่ข้างในมันก็เช็ดไม่สะดวกใช่ไหมพี่ก็ปั่นอย่างเงี้ย หรือมันก็เช็ดขอบ ให้มันเงาอย่างเงี้ย นะครับ ตลอด แล้วเราใช้ไปนานๆ เช็ดแล้วอะไรก็แล้วทำไมทำให้ปลั๊ก spark ได้ สาเหตุเกิดจาก ตัว นี่ที่ จีบ เพราะว่าข้างๆด้านข้างมันจะเกิดการสึกไปเรื่อยๆถ้าใช้ไปนานๆ เพราะฉะนั้นเราทำการ หาอะไรก็ได้ เสียบเข้าไปแล้วก็ ทางนิดๆให้จีบมันไม่ชิดกัน ห่างๆหน่อยเหมือนของใหม่ฮะ ทางนิดๆครั้งละนิดนิด นี่ ให้มันบานไว้ เพื่อเวลาเสียบ ปุ๊บมันจะแนะที่ตัวกันอาร์คก่อน กันอาร์คที่ขั้วบวกนะฮะมันจะแนะโดนก่อน แต่ถ้า ใช้ไปนานๆปุ๊บหัวมันจีบมันหุบใช่ไหม มันแทนที่จะโดนตัวกันอาร์คขอบนอกก่อนมันดันหลุดเข้าไปข้างในเลย กลายไม่การ spark แล้วไม่โดนการ spark แล้วแต่โดน ปลั๊กด้านในชั้นในก่อนเลยก็เลยทำกันมันก็เลยทำให้ ปลั๊ก ที่ตัวลำ เสียเพราะมัน spark เพราะมันไม่ได้โดนกัน arc ก่อน ที่วงแหวนรอบนอกก่อน โอเคครับ